นำพรรคไม่ว่าจะเป็นตัวตึงอย่างอมรัตน์โชคประมิตรกุลหรือผู้นี้มาบอกมาย้ำมาเตือนประกอบการตัดสินใจ เดี๋ยวรถข้างหลังจะติดครับอย่ารบกวนการกีดขวางการจราจรของพ่อแม่พี่น้องประชาชน คาราวานของก้าวไกลที่ลงสู่ท้องถนน
โอเค มาเชิญเชิญ ครับครับ ขอทีมขอทีมงานครับภาพหนึ่งสอง กล้องไหนกล้องไหน สู้นะเดี๋ยวเจ็ดวันสู้ๆทุกคนนะเอาให้เข้านะแล้วเย็นนี้ไปเจอกันที่นู่นนะครับผมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับมา จ้าจ้า
พี่คะซื้อเสื้อใหม่มาเลยนี่พี่สี่ปีแล้วหนูก็อนาคตใหม่อะค่ะ เตงไหนล่ะ เตงเอาไว้ตัวนี้
ดึงดึงครับดึงดึง
มามาถ่ายให้หน่อย
โอเค
ถ่ายให้หน่อย หน่อย
ระวังไหลหลังนะครับ ระวังไหล
เอาอะไร
ครับ นี่ของใครครับ ของใครของใคร
ปากกาใครครับ
นี้ก้าวไกลของพวกเรานะครับมากันเป็นคาราวานนะครับนี่คือขบวนคาราวานอีสานใต้พี่น้องชาวศรีสะเกษอยู่นะครับตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับอีกสักพักหนึ่ง
สำหรับทุกรอยยิ้มขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเลยครับ อ่าอะไร บัตรสีเขียวเบอร์อะไร ขอบคุณครับฝากด้วย
นะครับเบอร์ห้านะครับเบอร์ห้านะครับไป
บัตรสีม่วงเบอร์อะไร ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก
ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลนะครับ วันที่ สิบสี่ นี้ผมขอโอกาสให้พี่น้องชาวศรี
คณะรัฐมนตรีชุดต่อไปจะหน้าตาเป็นยังไงตื่นเต้นไหมครับ นายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะเป็นใครตื่นเต้นไหมครับ หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของทุกท่านกำหนดอนาคตของประเทศไทยได้ หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของท่าน สำคัญต่ออนาคตลูกหลานของเรา โอกาสนี้ย้ำเตือนกันอีกครั้งครับ ขอโอกาสให้พรรคก้าวไกลต้องการพลังจากทุกคนเลย ช่วยเป็นหัวคะแนนธรรมชาติให้เราหน่อย ในช่วงเวลา เจ็ด วันสุดท้าย ขอโอกาสพวกเราพรรคก้าวไกลนะครับ เดินทางไปด้วยกันจับมือกันให้มั่นๆ ให้พวกเราไปต่อสู้เพื่อความเป็นธรรม ให้พวกเราไปต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ให้พวกเราไปต่อสู้เพื่ออนาคตที่สดใสแทนทุกท่าน อีกเจ็ดวัน การทำงานของพวกเราอีกเจ็ดวันจะกำหนดอนาคตของประเทศ ทำงานกันให้หนัก ช่วยกันรณรงค์ ช่วยกันอธิบายถึงแนวนโยบายถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของพรรคก้าวไกล ให้กับญาติพี่น้อง ให้กับคนในครอบครัว ให้กับคนในชุมชน ให้กับคนในที่ทำงาน ช่วยพวกเรารณรงค์หน่อย ครับ โอกาสชนะมาถึงแล้ว วันนี้ก็เป็นที่ชัดเจนครับ พิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้รับการยอมรับมากที่สุดในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไป โอกาสอยู่แค่เอื้อมแล้ว ฝากทุกคนช่วยกันทำงาน ช่วยกันเป็นหัวคะแนนธรรมชาติ ทำให้หนักในช่วงเจ็ดวันที่เหลือ ขอบคุณมากครับ ขออนุญาตพาผู้สมัครเข้าเมืองไปแห่รถครับ ขอบคุณมากที่มาต้อนรับกันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณมากครับ ตอบแทนน้ำใจของทุกท่าน จะตอบแทนการทำงานของทุกท่าน ด้วยคำสัญญาว่าพวกเรามีอำนาจ พวกเราบริหารประเทศ พวกเราเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ ไม่มีทุจริตคอร์รัปชันครับ ตอบแทนด้วยคำสัญญานี้ครับ